ได้มันขึ้น
โอ้ล่าสุดเลย
ล่าสุด
อ๋อ
เดี๋ยวไปที่แรกนี่เห็นเก้าว่าท่าน
เออ
เดี๋ยวลงมาอีกเป็นเห็นสองว่าท่าน
สวัสดีพ่อศูนย์ครับ FC กับผมตามแนวทางโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะ
อืม
เพราะว่า ได้ยินว่าตอนนั้นว่าปูต้นโพเพิ่นจะไปกองสลาก
มีนัด
วันที่29มันบ่พ่อ
มีนัดกัน
ก็เลยมีนัดมื้อนี้
เพิ่นจะไปย่ำให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผม เพิ่นสิมาย้ำ3ตัว2ตัว
อืม
มันจังได กับฟังพ่อศูนย์เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ
อืม
เพิ่นไปได้คักได้แก่นแล้วบ่ นะครับเนาะ
เพราะว่าหมายกำหนดกัน เพิ่นก็ให้ว่าคือจังหวัดว่าหันเพิ่นก็ไปเคลื่อนเนาะพอเนาะมื้อสุดท้าย ก็เข้าทั้ง32เข้าทั้ง563แล้วพี่น้อง3 ตัวแตก
แม่น 3ตัวแตก
2ตัวล่างพร้อม
ครับ
แขนอัดยัดอยู่นี่หมดพี่น้อง คนรอกันทั้งประเทศสำหรับมื้อนี้ นัดหมายคือวันที่29ปู่จะไปกองฉลาก เนาะจะไปย่ำ
เฮ้ยว่ามันไปมื้อนี้ติพ่อเพิ่นไปมาแล้ว
ไปมาสมขึ้นนี้
ไปมาแต่เมื่อคืนนี่
ไปมาแล้วบ่พ่อ
มาแล้ว
โอ้
โอ้ โอ้สั่งผีนี่สั่งง่ายให้ก็สั่งคนตัวนี้
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
โอ้สั่งไปคือไปแม่นบ่พ่อ
ไป
โอ้
สั่งผีไปกองสลากติพ่อ ปัด
ไปแล้วมาแล้ว
โอ้
อือ โอ
ไปมาแล้ววะติ
้
มาแล้ว
เพิ่นเอารถยังละไปพ่อ
ไป เรื่อยสายยาวของเพิ่นน่ะ
โอ
โอ้
้
ขี่ม้าไปก็บ่จัก อืม อืม ไปมาแล้วเพิ่นมาปลุกบ่พ่อหรือว่าแต่มาจับขาลากคือเก่าบ่
บ่
เฮ้อ
บ่ลากดอกเพิ่นมาปลุกเอา
เออมาปลุกเอา
เว้าแห้งจักหน่อยเด้อพ่อเด้อบัดนี้
เว้าแห้งพอ
เพิ่นมาปลุกเอาเพิ่นเลยว่าลูกลูกลูก
อืม
เออ
สิไปกองสลากนี่มาสั่งว่าซั่น
โอ้มาบอกไว้ก่อนแล้ว
ไปก็ไปจั่วว่าซั่นไปแล้วก็จังไปเบิ่งคักๆจังมาเด้อฉันเบิ่งบ่คักอย่ามาว่าซั่น
เออ อ่า
เออ
ก็เลยว่าสิไปเบิ่งคักอยู่ดอกแต่ว่ามันจักสิเข้าได้บ่ได้เลยตอนนี้ว่าซั่น
เออมันเป็นไงพอมัน
เออ
เพิ่นว่าน่ะ
ก็เล่าหนบ่
เพิ่นว่าน่ะมันคนอยากอังมันจ่อมือแล้วว่าซั่น
โอ
โอ้ภูมิ้ไหนก็ไปคือกัน
ไปคือกัน
อืม
ไปเห็นฮอดบักขุนแผนฮอดบัก
ฮะ
ไสยะว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
โอ
ไล่ไปน่ะ
้
โอ้ยไสยะใส่ขุนแผนใส่ก็บ่ฮู้จักนำล่ะเด้อว่าซั่น
เออ
ฮู้จักแตะปูโพนี่ล่ะว่าซั่น
เออ ผู้เพิ่น
ไล่มาจังไดก็บ่ฮู้จักหรอกว่าซั่นเด้อ
โอ้ผู้ใดก็ไปจ่อเอาอยู่หันหมด
ไป
แปลว่า
เห็นกัน
ผู้นี่เพิ่นเห็นเพิ่นหูจักหลายคนอยู่ในหันไปเห็นกันอยู่หันเลย
เห็นกันอยู่หั่นหมด 3-4 คนว่าซั่น
โอ้
โอ้
แต่บ่เห็นผู้ใดเห็นจักคนว่าซั่น
ฮะ
บ่เห็นจักคนว่าซั่น
ซุปไปนำกัน
แต่บ่ไปนำกัน ปู่โพก็เลยว่า ฉันสูบ่เห็นสูก็กลับเมียไปว่าซั่น
เออ
กูบ่เมียง่ายกูก็สิท่าเอาก่อนว่าซั่นหามันได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
FC มาถ่าอยู่ วัดนั่นหลายอยู่ประมาณจัก 6-7 คนนี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
อื้ ม
อืม
อ่ะ
ผมสิมาถามเลขน้ำปูก็ได้
เออ
อืม
บัดนี้ก็เลย บ่มา
อืม
บ่มาก็เลยว่าเพิ่นเลยว่า ฉันบ่เมียก็อยู่นี่ล่ะ
อืม
ว่าซั่นซุมนั้นว่าน่ะเออเราก็เลยว่า
อืม
เพราะว่าบ่ได้เมียแล้วบ่แม่นคนสิแจ้งจังสิเมียนั่นแหล้วว่าซั่น
โอ้
ตี 5หรือตี 4นี่ล่ะสิเมียว่าซั่น
อ
เออื
ม
บัดนี้เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นก็เลยเงียบไป
อืม
อืม
บัดนี้ถึงตี 5เฉลยขึ้นเอ้าคือว่าอยู่พู้นว่า มาแล้วได้แล้วมาแล้วว่าซั่น
โอ้
อื
อืม
ม
ได้แล้ววะ ได้ตัวไหนแล้ววะ โอ้ย มันเห็นสองตัวนึงนี่ว่าซั่นเฮ็ดจังไดแล้วหั่นนี่ว่าตัวสามบ่มีเลยว่า
เออ โอ้
มันเปลี่ยนบ่หึจังไดเด็กว่าซั่นเปลี่ยนว่าเปลี่ยน
โอ้
หืม
ตัวไหนว่าซั่น เอามันคือสิหลายตัวเสียบัดนี้เด้ปล่อยไปแล้วนี่ปล่อยก็เอาไว้หั่นละ
เออ
โอ
เอาให้ไว้ไว้หั่นละ
้
อืม
ตัวสี่หนึ่งอย่าเอาหนีเด้อเอาหนีเดี๋ยวให้นำว่าซั่นเพิ่นว่านะ
โอ้โต
มันสิล้างบ่ล่ะปู่โอ้ยอยู่หัวโปรตีนว่าเพิ่นว่า
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่กล้อง
เพิ่นวางขี้เพิ่นว่าหัว
กล้อง
เออ
โปรตีนว่าซั่น
กล้อง
อยู่หัวโปรตีนพุ่นว่าติ
เออเพราะว่ามันเป็นเลข
จักล่างบ่ล่างหรอว่าติ
มันเป็นเลขล่าง
โอ้คันอยู่หัวโปรตีนนี่
เออปู่มามื้อนั้นปู่มาฝันว่าเลขออก56 541แม่นบ่ เออแต่สร้างมันบ่หนีดอก
อืม
มันอยู่หั่นละอยู่โปรตีนหั่นละว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
โอ้เน้นเลย
โปรตีนนี่บ่คือจำแม่นบ่ล่ะเป็นเลขล่าง
เออ เออ
ว่าอะไรก็พอ
เพิ่นว่านั่น มันอยู่หัวโปรตีนล่ะว่าซั่น
โอ้
เลขนั่น
อืม
อยู่บ่ไกลจากหัวโปรตีน
เอออยู่โปรตีนล่ะว่าซั่น
เออ
โอ้
มันเป็นเลขล่างอยู่โปรตีนมันต่ำ
โอ
เออ
้
เพิ่นก็เลยว่า มันยังบ่หนีดอกอยู่หั่นคักๆแล้วว่าซั่น
เออ ว่ะ
นั่นล่ะมันมาแล้วล่ะเลขตัวนี้นะว่าซั่นอย่าเอาไปใส่ว่าซั่น ฉันเอาหนีสิได้ให้น้ำมันนี่ว่าซั่น เพิ่นว่า
ตัวนี้ละพ่อตัวนี้บ่ได้
41นี่ล่ะ
โอ้ตัว 41 1441นี่เต้
เออเลขล่างนี่ล่ะ เออนี่ล่ะ
อย่าเอาหนี
เน้นเน้น
อย่าเอาหนี เพราะว่าเป็นเลขล่างโดยเฉพาะเพราะว่ามันอยู่โปรตีน
โอ้
เพิ่นซ้ำจังซั่น
ครับผม อืม
บาดนี้ก็ไป แล้วก็ไปฮอดวันที่14เพิ่นก็วางซี่
อืม
อ่า
ไปวันที่14กลับขึ้นมาก็ได้41คือเก่าว่าซั่นเพิ่นว่านะ
เออ
เพิ่นซ้ำให้จังซั่น
อืม
ว่าตัวเน้นเน้นแข็งๆนี่คือ1441
อืม
41
อืม
ทุ่มเขาน่ะ
อืมแต่ว่าสามตัวบ่เปลี่ยนเป็นบ่พ่อ
สามตัวนั้นมันไปเปลี่ยนอยู่
ฮะ
เปลี่ยนได้สองตัว
เออ
เปลี่ยนได้มันขึ้น
โอ้ล่าสุดเลย
ล่าสุด
อ๋อ
เดี๋ยวไปที่แรกนี่เห็นเก้าว่าท่าน
เออ
เดี๋ยวลงมาอีกเพิ่นเห็นสองว่าท่าน
อ้าว
เอามันแม่นบ่นี่มันสิซื้อได้บ่เรียก9229ปูว่า
เออ
92มันดังมาเลยดิดังกะสร้างว่าซั่นเพิ่นว่าหั่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นซ้ำอยู่หรอกอย่าสิปาตัวเก่าเด้อเพิ่นก็ว่าอยู่
อืม
นี่ล่ะเรียกมันมาตัวนี้ล่ะ
อืม
อันซุ่มนั่นน่ะซุ่ม570 571น่ะ
อ่ะ
ก็เอาไว้ อย่าปล่อยมันไป
โอ้เห็นว่านั่งคุยกัน ก่อนที่แจ้งนี่จนแจ้งโคโลบ่พ่อ
แจ้งกูโลนแล้วเว้ากัน
อืม
แต่ว่าเลขที่นี่อยู่ถูกคักปานยัง
อืม
เป็นปัญหาคือ70
ปัญหา
เพิ่นมาซ้ำว่าอย่าได้ผ้าเจ็ดสี
เออ
อืม
โอ้ยไปเศรษฐียังบ่ลืมเลย
บ่ลืม แต่ว่าฟังคักๆบัด
เออ
อย่าลืมผ้าเจ็ดสี ขึ้นบ่มาสามคืน
โอ้
ขึ้นที่สี่สอบผู้ มาว่ามาหยังแล้วว่า อย่าลืมผ้าเจ็ดสีเด้อเพราะว่า
โอ้ ยังกลับมาย้ำผายเก็บสีอีก
นี่ผ้าเจ็ดสีคือ70บัด
เออ
อ่า
มันแม่นตัวนี้แล้วเรียก
เออ
บ่มีหยังเรียก ผู้ใดก็มาว่าเขาเรียกเจ้าเมื่อเรียกสุไรก็ได้ซั่นถือบ่ได้เลยจักอย่างได้ว่าหั่น
เออ
อ่า
แต่ลอตเตอรี่ก็บ่มีขายเนาะ
โอ้โธ่
41นี่บ่มีเลยหั่นนะ
อ่า
อ่านฟ้าแล้ว
โอ้ยมันหมดแต่คือต่องวดพุ่นเนาะ
อืม
41
อืม
อ่า
41 70 71นี่โอ้ย
อ่าอ่าอ่า
หมดแต่ต่องวดพุ่น
อืม
เอ้ามันคือเก่งแต่หั่นนี่ว่าซั่นเด้อ
อืมผู้ใดซ่าแห่งว่าบ่ทันเลย
บ่ทันเลย
ผู้ได้สร้างว่าบ่เอาบ่ได้ละ
เอาบ่ได้เลยบ่มีเลย
อืม
อืม
แต่จังพวกอยู่บ้านนี่ว่าเจ้าได้สุไรแล้วสู้กูก็สิให้แต่ว่าสู้หาซื้อเอา
เออ
อืม
กูสิให้โลด570 571
อืม เออ
อืม
4114
เออ
อ่า
แม่นบ่ล่ะตู้แม่นบ่แม่นก็สร้าง
อืม
แล้วแต่สู้สิไปหาซื้อเอามันสิได้บ่ได้ได้บ่ได้ก็จำเป็นสู้
อ่า
ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วเนาะพ่อเนาะ
ขึ้นอยู่กับความฉลาดความชั่วของสูเอง
เออ ผู้ใดเชื่อก็ได้ผู้ใดบ่เชื่อแล้วก็
ก็แล้วแต่
ลุยนะ อืม
อืม
ซุ่มบอกคิวปานใดก็บ่ซื้อก็มีจังตู้แสนไปบอกเขาแม่จ้างเขาก็บ่ซื้อตัวหั่น
เออ
อืม
เขาบ่มัก
เออ
อืม
เขามักเรียกเขา
เออ
อืม
ออกมาตำเรียกของโอ้ผู้ซื้อสักคันอาทิตย์เพิ่นว่า
เออ
อืม
เป็นช่วงนั้นเท่านี้บ่
มัก
โอ
มัก
มัก้ไผมักมัน
ครับผม
ไปมักมัน
เน้นคักๆคือ1441
อืม
เออ
อืม
แล้วก็ผ้าเก็ดสี อ่า
มันเขา
574กับ70เลยดิ
เออ 574
มันเข้าเป้าไว้ได้แล้วมันอยู่ในหันหมดอีก
อืม
เรียกบ่นี้ งวดนี้ก็ว่าสิ ว่ามันสิต่ำอยู่ที่งวดนี้ก็ได้
สามตัวเนี่ย
อืม
สามตัวก็ได้
โอ
อื้ ม
ก็สิว่าต่ำมันฝันเกี่ยวอยู่ไหม
เออ
ฝันดีแล้วให้
เกี่ยว
โอ้พ่อกับฝันเกี่ยวกับเลขของพ่ออยู่
อ่า
ฝัน
อืม
ขึ้นว่านนี่บ่ฝัน
อืม
อ่า
ว่าเขาเอาอีหยังมาให้ โอ้กูบ่เอาหรอกเอาโลดเอาโลดว่าซั่น
โอ้
กูสิให้เนี่ยกระตานี่มึงก็เอาไปสู้หมูกินตัวว่าซั่น
โอ
โอ้้
เอาตาเนี่ยมันสิบ่ขายหลายๆอยู่บ่บ่กูบ่ขายกูให้มึงซื้อๆเอามึงเอาไปหมอไปเอาตัวเอาไปกินซั่นว่า
โอ
โอ้้
มาก็บ่ได้ปันให้แล้วเอาผู้เดียวแล้วเนาะ
โอ
โอ้
้
ของเมียฟรีเนาะ
เออ
เออ
ไผสิไปปันคนเห็นหนังกูมันใกล้บุญกันเจ้าเด้กูเอาเนี่ยไว้ก็น่าจะกะ จมกระตาไปไว้ในเฮียนย่ายมันเพิ่นไปท่วงบู๊เจ้าคือซื้อมาหลายเจ้ายาปากข่อยบ่ได้ซื้อหมูเอาให้ว่าซั่นเจ้า
เออ
ยาปากยาปากว่าเท่ากับไปย่ำ4114หวยบ่แม่น8ใบแล้วบ่
ดี
ลอตเตอรี่
ป้าโท
ลอตเตอรี่ก็ได้
เหมือนเงิน บ่แม่นเหมือนเงินจัง 3,000 กว่าแล้วบ่
โอ
ป้าด้ตัว
ทุ่มเลยตัวงวดนี่
โอ้ยาคักหลายเด้อยาคักหลายว่าซั่น
เอา เออ
เออ
งวด
ได้เนื้อเขาเฮียนว่าติพอ
เนี่ยเขาเอาให้ ฝันเกี่ยวมัน
ว่างวดนี่ทุ่มเลย
ฝันว่าได้เนี่ยนี่ได้รถเงินน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวมันชื่อบ่ได้ฉันชื่ออะไรผู้ขาไปหาชื่ออะไรดี
อ๋อ
เออ
อยากได้ฝันยังอยากชื่อฝัน
อ๋อ
ชื่อฝัน
โอ้มันจะเกี่ยวกับอยู่ดีละติคิดว่า
เดี๋ยวว่าอยู่หันหมดนะเลข
อืม
ฉันได้ของเขาเอาของมาให้เลยได้โลดแม่นโลด
เออ
อืม
เขาเบิดโลดเด็กเขาแล้ว
อืม ดีบ่ดีสามตัวแตกคือเก่าบ่พ่อ
อัน บ้านเลขที่ มันเกี่ยวบ่พอบ้านเลขที่เอา
บ่เกี่ยวกันดอก
เด้
บ่เกี่ยว
บ้านเลขที่ตัวใดของพ่อ
84
84
โชคมา
อืม
ก็แล้วแต่สิเอา
อืม
บอกไว้ซื่อๆ
ได้ยินว่าคนเนื้อเขาเฮียนนี่นะ
นั่นล่ะมันเป็นปัญหานั่นล่ะ
โอ้โอ้บ้านเลขที่84
วันที่84
อืม
นี่สิลอยไปจังซั่นซะ
อ่า
อืม
อืม อืม จักหน่อยพี่น้อง
นะ
บ้านเลขที่เพิ่น
โอ้บ้านเลขที่ติ
หน่อย84เนาะเอาร้อยเอาผู้เดียวไหม
นี่ โอ
ลอยเอาผู้เดียวเนี่ยเขา
้
ตาเขาเฮียนเนาะเนื้อเขาเฮียน
เฮียนเนาะ
เออ
ไหม
เนี่ย
แม่นอีหลีนี่แหละเนาะ
บ่แน่บ่นอนเด้
อืม ก็เอา
อ่า
หิวเขาไปเสี่ยงไว้หลังบ้านดิพ่อ
ก็ไปไว้ในเฮียนน่ะเนาะ
พูดแล้ว
กลางเฮียนนี่เนี่ย
อืม
เออ
ยายไปเปิดเฮียนเอามายังก็รอดก็ถึงมาแล้ว
เออ
เอาเขาให้หมู่ให้ก็ได้เอามาซั่นเนาะเว้ย
อืม
อืม
อืม อ้าว เพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็นอกเหนือจากปู่เพิ่นให้มาก็คือความฝันนั่นแหละ
อืม
เนาะ ขนเนื้อเข้าบ้าน
อืม
บ้านเลขที่ก็ 84 คันบ่ถามก็สิคาใจพี่น้อง
แม่น
สิบ่ถาม
บ้านเลขที่ให้แน่
สิบ่ถามให้แน่ เอฟซีก็สิว่าให้กันอีกละ
แต่ว่าเป็นเลขปู่โพเพิ่นมาย้ำคือ 1441 ครับ แล้วก็ผ้าเจ็ดสีนะครับ มาเพิ่นมาย้ำให้ตลอดครับพี่ผม บาดนี้พ่อศูนย์เพิ่นเลยก็เลยมาฝัน
เนาะ เฮงๆ ปังๆ
ฝันว่าเขาเอาเนื้อเข้ามาบ้านให้ เอามาให้ว่าซั่นว่า ยก